สวัสดีครับผมชื่ออะไร
ผมชื่อวายุ
ผมชื่อทหาร
ครับ
วายุยกคนไหนวายุ คนนี้ไหนคนไหนอานนท์ครับ
อยากตาหลือกเลย
ชื่อชื่อเด็กชื่อเด็กชายอะไร
อยากตาหลือก
คนนี้ชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายอนุอยากตาหลือกเลย
อ่ะอันนี้อันนี้เด็กชายอะไร นี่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 เด็กชายอะไรขี้ดื้อนี่ ชื่ออะไรชื่อจริง
ชื่อวายุ
ชื่อจริงไหม ชัยพัฒน์
พลปักเกี้ยวอด
เอาโห
เกี้ยวล่า
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อยากตาหลือกกดกด
อืม หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยแล้วอ่ะอานนท์อานนท์ อานนท์หอมแก้มอานนท์นี่หอมแก้มวายุ นี่ครับ นี่คือฝาแฝดจอมซนนะครับอานนท์กับวายุครับ
แม่ ไอ้บอนออยากได้เรากดให้ว่าอยู่นะครับ
อะไรครับ ใครรอยกมือขึ้น โอ้หล่อทั้งคู่เลย
พ่อลูก
ไม่ออก
พี่
เออ
สอง
หายใจไม่ออกครับอานนท์ช่วยด้วย <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มทำเก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อย อานนท์เก๊กรอหน่อย เลิฟเลิฟทำเลิฟเลิฟหน่อย
อืม
เอียะแกะขี้ดังทำไม เอ้ยครับผมทหารทำไงครับผม
เอาออกมาข้างนอก
ครับผมอายุเด๋เห็นเป็นบ่
อ้าวมันคือจก
อียะ
บัง